โบ้พี่ปั่นมันกินจริงดิหนูไม่เชื่อหรอก
เอ้า
ทำไมมันแปลกตรงไหนวะ
ทำไม ไม่กินเหล้า
มันบอกว่ามันพี่ปั่นมันบอกว่ามันกินตั้งสามล้านเลย ไปไปสามแห่งอะ ไปสามผับ
ก็ได้แหละ ก็นั่งฝอยกันตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
เหรอ
ยัน สี่โมงห้าโมงอ่ะ มันก็กินเหล้าอยู่
ไปเก่งที่หมาป่าแม่ง
ขายของดีไหมในนี่วันเนี้ย
ขายดี ขายได้ตั้งพันกว่าบาท
ก็
พรุ่งนี้ขายอีกรันทดจังเลย ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเด็กก็เยอะ
เอ้าก็ดีนี่ มันก็ได้ขายดีๆไง
ไปขายให้เขานี่
อะไรกลัวลูกค้าวะ งั้นเป็นแม่ค้าอย่ากลัวลูกค้า
เขาจ้างมาขายมาเท่าไหร่
เขาให้สองร้อยวันนี้ <laughs> แล้ว แล้วหนูก็แอบกินน้ำด้วย <laughs> เขาให้สองร้อย
ก็อยู่อยู่เฉยๆอะ
อืม
ทีนี้ไอ้จ่อทำไมไม่มาเล่นห้องเราเลยวะ แล้วก็บ่นบอกไม่มีใครเปิดห้องเลย
แล้วห้องเรามันไม่เปิดอ่ะไม่มีใครเล่นอ่ะ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้กิจมันแต่งงาน ห้าเอ้ยสี่ทุ่มใช่ปะ
อือฮึ
หนูไม่สบายจริงๆอะหนูขี้เกียจไปทำแล้วพรุ่งนี้
บ้านรวยไปแล้วนะนี่
ตั้งแต่พ่อเสียก็ไม่มีตังค์
อืม
เมื่อวานไม่รู้เด็กที่ไหนมันเข้าไปห้องไอเมย์แล้วมันมันมันมาเรียกนัดว่ามีวะมี
อืม แปลกมากใครวะ ทำโบแน่เลย ผมได้มันไม่ได้ไม่กลัวหรอวะ
ตัวใหญ่ๆเด็กแต่งตั้งแต่นี้